เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชอ YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้เป็น Nissan Cefiro นะครับ Cefiro ปี 2000 ครับ สวยๆคุ้มๆเลย ราคาไม่แพงด้วยนะครับ A32 ครับ คันนี้เป็นตัวท็อปครับ ABS Airbag มีครบๆรถสวยสภาพดีครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ แอร์เย็น สีสันสวยงาม ช่วงล่างดีครับ ภายในสะอาด เอาไปวิ่งใช้งานกันได้เลยครับ กับราคาสุดคุ้มเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับมีไฟตัดหมอกที่กันชนด้วยนะครับ ไฟในกันชน สวยๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีมาท่านผู้ชมเลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยๆก่อนนะครับ มีกุญแจรีโมทด้วยนะครับ คันนี้วิทยุจอ 2 ดิน แม็ค Te 37 นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลย สภาพพร้อมใช้ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ กับราคาไม่แพง 59,000 บาทเท่านั้นเอง ภายในก็ยังสวยโอเคอยู่นะครับแผงสวิตช์ลายไม้เกียร์ออโต้เบาะหนังครับ ไม่ขาดนะครับ แต่มีรอยยับรอยอะไรงาบ้างครับ ตามรูปนี้เลยครับ ห้องเครื่องคันหน้าตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชนนะครับ 59,000 บาทเท่านั้นครับ Cefiro ปี 2000 คันใหญ่กว้างขวางนั่งสบายเลยครับ เครื่องแรง สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ